เหมือนเดิมครับผม ตัดหญ้าป่าทุเรียนใหญ่ครับผม นี่ครับ เหมือนเดิมครับพี่น้อง ชาว YouTube สุขุสุขคนครับ เหมือนเดิมครับผม วันนี้ตัดหญ้าครับผม หญ้าเริ่มรกแล้วครับป่าทุเรียนใหญ่ครับผม ของบ้านเท่าแก่ครับผม นี่ครับ มาตัดมาได้แล้วเข้าร่องที่สามแล้วครับผม ครับ ชมบรรยากาศ อยู่ในไร่ในสวนครับผม นี่ครับต้นทุเรียนใหญ่ครับผม ทุเรียนกำลังแตกแขนงยังเยอะเลยครับทุเรียนสามปีครับผมนี่เข้าปีที่สี่แล้วครับเอาลูกแล้วครับ ได้ประมาณตันกว่าครับผม ตันกว่าเก็บตันละแสนแล้วครับผม นี่ครับ บรรยากาศ ตอนเช้าครับผมเป็นเวลาสามโมงกว่าแล้ว นี่เจ้าของช่องครับนี่ครับวันนี้รับบทตัดหญ้าครับผม อยู่เหมือนเดิมครับ โคตรเหนื่อยเลยครับ แดดไม่ออกครับเลยเหนื่อยครับผม เหงื่อไม่ออกครับ ถ้าเหงื่อไม่ออกก็ไม่ได้ตังค์ครับผม นี่ครับ ให้ชมครับผม นู่นแหละครับไปยันนู่นแล้วครับ ข้างหน้านะครับผม สุดยอดงานนี้ นี่แหละครับ ไอ้นู้นฝั่งนู้นก็เป็นป่าเงาะครับผม คลิปนี้สั้นๆครับผมให้ดูบรรยากาศการทำงานครับผม สวัสดีครับ